สวัสดีค่ะ วันนี้แวะมาทักทายกันนะคะ พอดีไปเจอภาพเก่าที่เราได้กลับบ้านช่วงปี 2017 นะคะ ตอนที่สร้างโรงจอดรถที่บ้านที่บุรีรัมย์นะคะ ส่วนตัวก็ใช้หน้ากากอนามัยตลอดเลยค่ะ ไม่ว่าจะไปไร่ไปสวน หรือทำงานก่อสร้าง แล้วก็ทำงานบ้านนะคะ ก็ใช้หน้ากากอนามัยตลอดเลย แต่ใครจะคิดได้ว่าพอ 5 ปีให้หลังนะคะ หน้ากากอนามัยก็ต้องมีประโยชน์กับทุกคน ทุกคนก็จำเป็นที่มาต้องใช้หน้ากากอนามัยตลอดเลยค่ะ เพื่อป้องกันโรคร้ายนะคะ คือเชื้อไวรัสโควิด 2019 นะคะ ที่ระบาดอยู่ทั่วโลกของเราในขณะนี้นะคะ วัคซีนที่ได้ฉีดมาไม่รู้จะช่วยได้แค่ไหนนะคะ ก็ต้องพึ่งหน้ากากอนามัยกันตลอด อย่างน้อยๆก็ยังอุ่นใจนิดนึงนะคะ ว่าเราได้ทำดีที่สุดและได้ช่วยกันร่วมมือกันป้องกัน แล้วดูแลคนรอบข้างและดูแลตัวเองนะคะ วันก่อนลูกชายกับลูกสะใภ้ก็ไปฉีดวัคซีนมานะคะ ในที่สนามฟุตบอลบุรีรัมย์นะคะ ลูกชายกับลูกสะใภ้แล้วก็พี่สาวก็ไปด้วยค่ะ รับวัคซีนที่ชื่อว่า เอสตราเซเนกานะคะ ส่วนตัวก็รับวัคซีนชื่อไฟเซอร์ที่ทาง Sweden มีให้ฉีดนะคะ ลูกสะใภ้ก็มีอาการไม่ดีเลยค่ะ ทั้งเวียนหัวทั้งอาเจียนทั้งมีไข้ปวดเนื้อปวดตัวนะคะ ส่วนลูกชายก็แค่ปวดเมื่อยเนื้อตัวธรรมดาค่ะ พี่สาวก็ไม่มีอาการแพ้อะไรนะคะ เราก็หวังว่าทุกๆคนก็จะปลอดภัยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันต่อไปค่ะ